ต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงของเก๋าเกมกันต่อค่ะ สิ้นเดือนแบบนี้ของเดือนพฤษภาคมแล้วนะคะ หากใครยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นลงทุนในเดือนมิถุนายนอย่างไร พอร์ตเป็นยังไงกันบ้างแล้วเนี่ยวันนี้ติดตามกันได้ในช่วงของเก๋าเกมค่ะ เรายังคงมีประเด็นที่น่าสนใจมาให้ติดตามแอบกระซิบนิดนึงวันนี้แขกยังเป็นคนที่ยิ้มสดใสเหมือนเดิมเลยขอแนะนำท่านแรกก่อนค่ะพี่เอรัฐการเปี่ยมพงษารค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านที่สองค่ะพี่เบนมยุรีโชวิกรานค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่เอครั้งที่แล้วเราพูดกันไปเนี่ยติดตามเรื่องของหุ้นขนาดเล็กไปละวันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันต่อดีคะ
ครับ วันนี้ก็กระแสข่าวทั่วๆไปในตลาดยังดูเงียบๆนะครับผมเลยมาขอโอกาสเกือบจะครึ่งปีแล้วก็
อืม ค่ะ
รีวิวแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นไทยบ้างนะครับ แล้วก็ถ้าใครนึกได้เนี่ยปีที่แล้วเราคุยกันช่วงปลายปีแล้วก็เชิญพี่เทิดมานะครับ มองเหมือนกับว่าตลาดปีนี้โอกาสอาจจะดูน่าสนใจนะครับ แล้วเราก็เชิญ fund มาบอกว่าปีนี้เราเริ่มต้นปีด้วยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย downside มันไม่เยอะโอกาสมันดีในขณะที่บางคนช่วงตอนต้นปีเนี่ยยังกลัวอยู่เลยว่าหุ้นจะหลุด
อืม
หนึ่งพันสองร้อย ไหมจะดูไม่ดีหรือเปล่านะครับณวันนี้ผ่านมา ห้า เดือนเต็มๆเนี่ยหุ้นขึ้นมาพอสมควรนะครับจากปลายปีที่แล้วประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ยขึ้นมายืนแตะๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยวันนี้เราเลยเดี๋ยวขอมาโอกาสพูดคุยภาพรวมว่าเราเห็นอะไรนะครับเราเรียนรู้อะไรกับมันครับน้องกระแต
ค่ะ ซึ่งวันนี้คนที่จะมาให้ภาพรวมกับเราค่ะยังเป็นพี่ท่านเดิมพี่เทิดศักดิ์ค่ะคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ
พี่เทิดครับ ครับพี่เทิดคำถามแรกนะครับภาพรวมตลาดเลยเอา
ครับ
SET Index เนี่ยปลายปีที่แล้วอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เนี่ย
ครับ
ขึ้นมา หนึ่งพันสี่ร้อย สำเร็จพี่เทิดคิดว่ามันเกิดจากอะไรครับสาเหตุหลักๆแล้วก็มีประเด็นอะไรบ้างทั้งในทั้งนอกครับ
ครับ ผมว่ามันมาจาก สอง ส่วนนะครับ ส่วนแรกต้องยอมรับว่าช่วงต้นปีเนี่ยเสียขวัญพอสมควรนะครับ
ครับ
แต่เราก็บอกว่าตลาดปีนี้มันไม่ได้ยากเหมือนปีที่แล้วหรอก
ใช่ครับพี่เทิดพูดว่าไม่ได้ยาก
นะครับ องค์ประกอบมันดูแล้วมันง่ายกว่า
ค่ะ
ครับ
นะครับ เอ่อ พอตกช่วงต้นปีนะครับ คนเนี่ยอาจจะเสียขวัญนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราถูกขับจากทั้งสองเรื่องเลย
ค่ะ
เรื่องแรกคือตัว Fund Flow
อ๋อเข้ามาจริง
นะครับ พอตกลงมาถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับ เราเริ่มเห็นตั้งแต่ช่วงกลางเดือนกุมภา
กลางมกราอ้าวกลาง
ใช่
นะครับ
กุมภาครับ
กุมภาค่ะ
ตัว Foreign
Net Buy
Net Buy ขึ้นมาแบบมโหฬารเร็วมากนะครับแป๊บเดียวจากที่เคยขายสุทธิเนี่ยยอด
จริง
year to date นะครับ ขึ้นไปสูงสุดประมาณสัก สองหมื่น ล้านนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งที่ซื้อไม่น้อยกว่ากันเลย
สถาน
พอร์ตโบรกเกอร์
ครับ
นะครับ Net Buy สะสมเนี่ยสูงสุดนะฮะประมาณ หมื่นเจ็ดพัน ล้าน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
สอง ตัวนี้เนี่ยเป็นแรงขับตัวตลาดที่ค่อนข้างจะมาแบบช่วงเวลาแบบเร็วๆนะครับ แล้วก็ทำให้ตลาดเนี่ยถูกยิงขึ้นไปขึ้นระดับหนึ่งนะครับ
ฟื้น ค่ะ
ข้อที่สองนะครับ มันเป็นเรื่องของความคาดหวังเรื่อง earning นะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราเจอสารพัดเหตุการณ์
เจ็บช้ำกันมานะคะ
นะครับ อี พี เอส ตลาดเราลงไปต่ำเตี้ยมากๆ เพราะว่ามีรายการพิเศษเข้ามา
ค่ะ
ของบรส
เยอะมากนะครับ
อ่า
พครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเห็นภาพปีนี้นะครับ
ใช่
ซึ่งอย่างน้อยๆผมคิดว่าไอ้รายการพิเศษประเภทที่เสียหายแบบปีที่แล้วเนี่ยไม่ควรจะเกิดขึ้น
ไม่มี
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเห็น
อืม
earning วิ่ง growth ตูมขึ้นมาทันทีเลย จาก net profit ไม่ถึง เจ็ดแสน ล้าน
ค่ะ
นะครับ วิ่งขึ้นมาปีนี้เนี่ยเราคาดการณ์ประมาณสัก แปดแสนสี่
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นเปอร์เซ็นต์การโตสูงๆแบบนี้นะครับ เมื่อราคาหุ้นวิ่งต่ำลงไปนะครับ คนก็เริ่มไปมองว่าเฮ้ย พี อี สิ้นปี มันจะเป็นฐาน พี อี ที่มันต่ำมากกว่าปกติ
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นเหตุหนึ่งนะครับที่ทำให้เริ่มมีแนวร่วมแนวผสมเนี่ยใส่เข้ามานะครับแล้วอีกเหตุผลหนึ่งผมว่ามองข้ามไม่ได้เลยนะครับ
อืม
ก็คือว่า yield ของ investment asset แทบจะทุกประเภทในบ้านเราช่วงนี้เนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำผิดปกตินะครับ
ครับ
ดูอย่าง bond yield นะครับ
ค่ะ
หนึ่ง ปีนี่ไม่ถึง หนึ่งจุดสี่
ใช่ค่ะ
นะครับ ห้า ปีกับ สิบ ปีนะครับ
หนึ่งจุดห้าหนึ่งจุดแปด
ใกล้เคียงกันเลย นะฮะ ไม่เกิน หนึ่งจุดแปด
ใช่
ค่ะ
อยู่ที่กรอบบริเวณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็ต้องเริ่มหาช่องในการที่จะใส่เงินลงทุนเข้าไปใน asset ไหนก็ตามที่ดูแล้วเนี่ย yield มันสูงนะครับ แม้กระทั่งคนที่ซื้อพวก property นะครับ yield ที่เกิดจากการซื้อคอนโดปล่อยเช่านะฮะ
ค่ะ
มันเหลือแค่ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ
ซึ่งถือว่าต่ำมากนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้ถ้าต่ำขนาดนี้ปุ๊บเนี่ยลองกลับมาดูตลาดหุ้น เอาแค่ dividend yield เฉลี่ยเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์เศษๆละนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าไปดูตัว expected return ข้างหน้านะครับ หรือว่าดูเป็น yield gap ก็ได้ gap นี่คือเทียบระหว่างพันธบัตร หนึ่ง ปี กับ earning yield ของตลาด earning yield คือส่วนกลับของ พี อี
ค่ะ
นะครับ ปรากฏว่า gap ที่เราดูเนี่ยมันห่างกันถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่ามันมีเม็ดเงินอีกส่วนหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จะเอาเงินไปใส่อะไรจริงๆเนี่ย
รออยู่
วิ่งใส่เข้ามาตลาด
ค่ะ
แล้ว confirm ด้วยตัวหุ้นอย่าง property fund ราคา property fund เนี่ยขึ้นมาแบบ
ขึ้น ค่ะ
ต่อเนื่องและยืนแข็งแกร่งเลย
เยอะแยะมากมาย ต่อเนื่องแล้วยืนด้วยเพราะ yield มัน support
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับวันนี้เรามองเฉพาะตัวกองใหญ่ๆนะกองเล็กๆอย่าอย่าไป
ครับ
อย่าไป
อย่าไปใส่อะไรเข้ามาก
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าความเสี่ยงยังสูงอยู่
ครับ ครับ
นะครับถ้ามองกองใหญ่ๆเนี่ยราคาขึ้นมาเยอะมาก
ครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเหตุผลพวกนี้แหละครับทั้ง สาม ข้อที่ว่ามาเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นตัวที่ดันทำให้ตลาดเนี่ยวิ่งกลับขึ้นมา
คือสรุปที่ผ่านมาก็ขึ้นเพราะ หนึ่ง มี fund flow เข้ามาด้วย แล้วก็มอง
ใช่ครับ
opportunity ของเงินในประเทศเนี่ย การลงทุนด้านอื่น yield ต่ำนะครับ แล้วก็ดูแล้วเหมือนเม็ดเงินเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่ดีกว่า
ครับ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้มาในไตรมาสสองอะค่ะ scope down ลงมานิดนึงค่ะพี่เธอ
ครับ
เพราะว่าเราก็จะผ่านเดือนที่สองของไตรมาสที่สองกันละ
ครับ
ช่วงที่เหลือเนี่ยจะเป็นยังไงอะคะ พันสี่ร้อย แถวๆนี้เนี่ยมันยัง เอ่อ มีความน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะต้องปรับกลยุทธ์กันยังไงคะในช่วงเดือนที่เหลือเนี่ยค่ะ
ครับ ผมเชื่ออย่างเดียวว่าตัว downside ผมไม่ได้มองลึก
ครับ
นะครับตั้งแต่ลงไป
อืม
พันสองร้อย ผมก็ไม่เคยบอกว่ามันจะลงไปต่ำกว่า พันสองร้อย นะครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าควรจะซื้อนะครับ รอบนี้เนี่ยถ้าจะดู downside นะครับ ผมก็มองแค่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ หรือเต็มที่ก็ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบ
อืม
ครับ
ค่ะ
แค่นั้น downside อยู่แค่นี้นะครับ ส่วน upside ถามว่ากว้างไหม ก็ต้องตอบว่าเริ่มจะไม่กว้าง
ครับ
นะครับเหตุผลอันแรกคือว่าแรงที่เคยเป็นตัวขับเคลื่อนตลาด
อืม ค่ะ
ค่ะ
ขาหนึ่งเนี่ยคือตัว Fund Flow เริ่มเกิดอาการชะงัก
ใช่ครับหยุดเหมือน
อืม
เราเห็น
หยุดไปครับ
ใช่ครับ จุดเปลี่ยนอันนึงเนี่ยก็คือจุดตอนที่มีการประชุม บี โอ เจ
อ๋อ
นะครับแล้วปรากฏว่าไม่ได้มีมาตรการกระตุ้นใน
ไม่มี ค่ะ
ครับ
การอัดฉีดเม็ดเงินเนี่ยเพิ่มใส่เข้ามา จังหวะนี้เนี่ยมันทำให้ตัว flow เกิดอาการชะงักขึ้นมาส่วนหนึ่งนะครับ
ชะงัก
แล้วอีกเหตุผลหนึ่งที่อาจจะทำให้ flow ไม่สามารถขับเคลื่อนตลาดเราได้มากนักจากตรงนี้ไปเนี่ยผมมองว่าคนเวลาครึ่งปีหลังปุ๊บเนี่ยต้องเริ่มไปมองที่ ยู เอส ละ
อืม
อืม
ว่าจะขึ้น
ตลาด
ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยไหม
ค่ะ
ครับ
นะครับ ตอนนี้ก็แล้วแต่ใครจะคิดนะฮะขึ้น
ไม่ย่อ
รอบเดียว
<chuckles>
ขึ้น สอง รอบ
รอบ
จะขึ้นปลายไตรมาสสามต้นไตรมาสสี่หรือขึ้นปลายปี แต่ผมว่าอย่างน้อยๆรอบหนึ่งเนี่ยมันต้องเห็น
ต้องมีเห็น
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคิดว่าทาง ยู เอส จะเห็นการขึ้นดอกเบี้ยในครึ่งปีหลังเนี่ยผมมองว่าเม็ดเงินที่มันจะหมุนกลับเข้ามาแล้วก็เวียนเข้ามาสู่ตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเห็นปริมาณที่ไม่เยอะเท่า
อืม
อืม
แล้วอาจจะอยู่ไม่ได้นานเท่า
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นแรงขับเคลื่อนจาก flow ตัวนี้เนี่ยผมมองว่าอาจจะไม่ได้หนักแน่น
ค่ะ
เหมือนกับช่วงที่มันผ่านมา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าถ้าเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
ค่ะ
downside จำกัดนะครับ เพราะว่าแรงขายผมก็ไม่คิดว่าเยอะ เพราะว่ายอดซื้อสะสม foreign ก็ไม่ได้เหลือเยอะแยะอะไรมากมายตอนนี้ แต่ upside ก็จะจำกัดด้วยนะครับ คือถ้าเรามองเอาเป็นว่ามอง target สิ้นปีเลยเนี่ยนะครับ อี พี เอส ที่เราทำตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก แปดสิบแปดจุดหกหกนะใช้คำว่า
อืม
แปดสิบเก้า ก็ได้ตัวเลขกลมๆนะครับ
ค่ะ
แล้วเราทำตัว target พี อี นะครับ เราใช้กำหนดบน earning yield gap ประมาณ สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
มันจะให้ค่า P ประมาณสัก สิบหกจุดสองสาม
อ๋อขึ้นมาอีก
อืม
คูณออกมาตูมปุ๊บเนี่ยมันจะได้ประมาณสัก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ
ค่ะ
ครับ
นะครับ อันนั้นก็เป็นเหตุที่บอกว่า
อืม
upside มันอาจจะถูกกด
ไม่เยอะ
limit อยู่ที่ระดับหนึ่ง
โอเคงั้นกำลังจะบอกว่าปัจจัยเสี่ยงที่เหลือในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยกลายเป็นว่า
นะครับ
fund flow ละเพราะเฟดไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยในครึ่งปีแรกทีนี้ถ้าครึ่งปีหลังเริ่มขึ้นหรือ
ครับ
หนึ่งถึงสอง ครั้งเนี่ยอาจจะทำให้ fund flow ใหญ่ชะงักนะครับนี่ถ้าถามราคาน้ำมันนิดนึงเพราะโดยส่วนตัวผมคิดว่าราคาหุ้นที่มันขึ้นมาได้รอบนี้เพราะพี่ใหญ่ปตทกับสผเนี่ย
ครับ
lead และ Market Cap ก็ใหญ่ดันดัชนีขึ้นมาแต่ว่าราคาน้ำมันดูเหมือนว่าโอกาสลงไปต่ำกว่า สี่สิบ น่าจะยากนะครับแล้วดูหลายคนก็เริ่ม forecast ว่าราคาน้ำมันเนี่ยครึ่งปีหลังน่าจะเป็นขาขึ้นพอสมควรหรือยังยืนอยู่ในระดับสูงได้เนี่ยถ้าน้ำมันไม่ลง
ค่ะอืม
มองยังไงครับพี่เทิดหุ้นใหญ่ก็น่าจะลงยากไหมครับ
ครับก็จริงๆดูหุ้นใหญ่ถามว่าลงไหมถ้าราคาน้ำมันไม่ลง
ครับ
นะครับผมก็มองว่า ต้องกลับไปดูที่แฟร์
ครับ
อืม
ของแต่ละตัวและ assumption ในการจัดทำประมาณการ
ครับ
ค่ะ
นะครับอย่างของ Asia Plus เนี่ยเราบอกว่า assumption ที่เราใช้ในการทำประมาณการหุ้นพลังงานนะฮะ
ครับ
เราใช้ดูไบ สี่สิบห้า เหรียญ
ครับ
อ๋อ
นะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ถึง year to date นะฮะถ้าเฉลี่ยเนี่ยมันยังไม่แตะ
ใช่
สามสิบห้า เลย
ครับ
นะครับเพราะนั้นส่วนหนึ่งของคำว่าน้ำมันราคาขึ้นเนี่ยมันถูกสะท้อนอยู่ในประมาณการ
อืมครับ
ไปแล้ว นะครับอันที่สองเนี่ยต้องไปดูที่ fair value ของหุ้นในกลุ่มพลังงานนะครับทำบน สี่สิบห้า เหรียญแล้วดูว่า fair เท่าไหร่ แล้วลองเปรียบเทียบดูว่า upside มันเหลือเยอะไหมนะครับถ้าดูตัวใหญ่นะครับผมมองเหมือนว่าอย่างสผเนี่ย
ค่ะ
มันก็ใกล้เต็มมากแล้ว
อืมครับ
นะครับ ถ้าจะเหลือก็อาจจะมีเรื่อง
น้อยมาก
ครับ
ปตท
ค่ะใช่
ครับ
นะครับก็จะมีรูมในการขยับเนี่ย ไม่มากเท่าไหร่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นต่อให้ราคาน้ำมันขึ้นไปนะครับแต่ผมว่ามันจะมีตัวที่ค้างอยู่นะครับเหมือนกับเป็นบล็อกอยู่คือเรื่องของตัว fair value ซึ่งจัดทำบนราคาน้ำมันที่
valuation ครับ ที่
คาดหวังว่าจะสูงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับ
แล้วถ้ามองในแง่ความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจหรือเรื่อง earning เนี่ยคุณพีเตอร์กังวลตรงนี้ไหมครับ จี ดี พี หรือเรื่องอื่นๆนะครับ
กังวลเหมือนกันครับ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วตัว จี ดี พี ในบ้านเราเนี่ยดูเหมือนว่ามันฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่ามาตรการต่างๆที่ใช้ในการกระตุ้นเนี่ย มันต้องโฟกัสที่ domestic เท่านั้นเองเพราะไอ้ตัวส่งออกเนี่ยไป
ข้างนอกมัน
ยังยัง
บังคับอะไรไม่ได้ละ
ค่ะ
ยิ่งเราเห็นตัวเลข import จีน drop ลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันยิ่งเป็นตัวฟ้องอยู่แล้วว่า export ระวังไม่ได้มาตรการต่างๆที่ออกมาเนี่ยก็ต้อง อัดไปที่ ในประเทศเป็นหลัก
อืม
อัดไปที่ consumption เราก็เห็นมาตรการ
ค่ะ
ช็อปช่วยชาติเที่ยวเพื่อชาติกินเที่ยวกินช็อปเพื่อชาติเนี่ย
นานาชาติ ทุกเทศกาล
มาหลายครั้งแล้วแต่ว่าผมไม่เห็นการต่อเนื่อง
ผลออกมาเนี่ยมัน
เออ
อืม
อาจจะน้อย
มันอาจจะวูบแต่ว่ามันไม่ต่อเนื่องพอไม่ต่อเนื่องเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องไปหวังที่ตัวอื่นละนะครับว่ามันมาได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ตัว G ล่ะครับที่หวังกัน
นะครับ อันนี้แหละครับผมว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญนะครับแต่เคยเล่าให้ฟังแล้วว่าตัว G เนี่ย ถ้าเกิดการประมูลวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าเงินเข้าวันนี้ทันที
อืม ครับ
นะครับพอประมูลเสร็จปุ๊บต้องมีเจรจาก่อนเซ็นสัญญาต้องมีการเตรียมพื้นที่เตรียมไซต์งานในการที่เริ่มงานก่อสร้าง
ครับ
ถ้าเริ่มวันนี้กว่าเงินจะเข้าผมว่าเร็วสุดก็ต้นปีหน้า
อีกหกเดือน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยต้องต้องดูว่า กระแสเนี่ยคงเกิด
ค่ะ
โอเค
แต่ว่าน้ำหนักเม็ดเงินจะมาด้วยหรือเปล่า
จะไหลเข้ามาหรือเปล่า
ก็เหมือนปัจจัยเสี่ยงคือต้องระวังเรื่องเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไหมมีผลต่อ fund flow และอาจจะดูเรื่อง จี ดี พี ด้วยว่าจะโตได้ไหมนะครับทีนี้ผมขอถามเบนบ้างนะครับว่า
ครับ
ค่ะ
เบนมองตลาดปีปีตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างเรียนรู้อะไรกับมันหาโอกาสยังไงกับมันได้บ้างและมองเวลาที่เหลือยังไงครับภาพกว้างๆ
คือห้า เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตลาดขึ้นมานะคะ ก็อย่างที่เมื่อกี้พี่เทิดกับคุณเอได้เรียนแล้วว่าก็ขึ้นมาด้วยเหตุและปัจจัยนะคะ
ครับ
กลุ่มหลักที่เป็นตัว lead ในรอบนี้เองเนี่ยก็คือกลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตรนะคะ
ค่ะ
รวมถึงตัวปูนใหญ่ด้วยนะคะส่วนแบงก์เองไม่
ครับ
perform สักเท่าไหร่ เพราะว่าก็ยังมีปัญหาเรื่องของ
ครับ
เอ็น พี แอล ที่ยังค้างๆมาตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่นะคะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือว่าเรื่องของเอ่อหุ้นกลางหุ้นเล็กนะคะอย่างในเทปที่แล้วที่เราคุยกันเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็น คอมเซเว่น ไม่ว่าจะเป็น บิ๊ก หรือแม้กระทั่งหุ้นกลางหุ้นเล็กตัวอื่นที่ทยอยประกาศออกมาเนี่ยงบส่วนใหญ่ออกมาค่อนข้างดี
ครับ
นะคะ ซึ่งเอ่อต้องเรียนว่าใกล้เคียงคาดกับดีกว่าคาดซะด้วยซ้ำนะคะ ในขณะที่หุ้นใหญ่เนี่ยกลับออกมาในลักษณะที่ค่อนข้างผิดหวัง
อืม
นะคะ มันก็เลยทำให้ตลาดในช่วงเอ่อท้ายๆนะคะ ก็คือเมษาพฤษภาเองเนี่ยมันก็เลยขึ้นมาไม่ค่อยไหวละ
คือเหมือนเซ็ตจะพักแต่หุ้นเป็นตัวกลับขึ้นสวนใช่ครับ
ใช่ ใช่ใช่เพราะนั้นเองเนี่ยมันคือโอกาสที่เอ่อทางคุณเอนะคะ หรือว่าเบนเองที่ไปขึ้นเวทีสัมมนาหลายๆครั้งเองเนี่ยคือทุกๆปีมันจะมีหุ้นที่
Super Stock
super stock นะคะ
ครับ
หุ้นที่มันจะโดดเด่นขึ้นมาเลยต่อให้ภาวะตลาดดีไม่ดียังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันจะมีหุ้นที่ perform ขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะนั้นเองเนี่ยช่วงที่เหลือของปีนะคะ ช่วงที่เหลือของปีเมื่อกี้พี่เธอก็ได้เรียนไปแล้วว่ามันยังมีปัจจัยเสี่ยงอื่นที่ทั้งในแล้วก็ต่างประเทศทั้งในแล้วก็ในต่างประเทศด้วย
ทั้งในและนอก
แล้วก็จุดที่เราเบนอยากจะเพิ่มเติมนิดนึงก็คือเรื่องของการเลือกตั้งในสหรัฐอเมริกานะคะเดือนพฤศจิกายนด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งรอบนี้เองเนี่ยก็น่าติดตามนะคะว่าแคนดิเดตทั้งสองพรรคเองเนี่ยเป็นจุดที่ต้องบอกว่ามาจากคนละขั้วเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณฮิลลารีคลินตันเอง หรือว่าจะเป็นคุณโดนัลด์ทรัมป์เองเนี่ยซึ่งก็มีภาพลักษณ์ที่แตกต่างกันอยู่พอสมควรเหมือนกับ แล้วก็รวมถึงตัวนโยบายด้านเศรษฐกิจด้วยนะคะอันนั้นเองเนี่ยน่าจะเป็นจุดที่อาจจะทำให้กระแสเงินทุนต่างชาติที่เมื่อกี้คุณพี่เทิดได้เรียนแล้วเหมือนกันว่าจะชะลอจะแบบถ้าจะกลับมาก็คงจะกลับมาไม่เยอะก็ด้วยอาจจะเป็นด้วยสาเหตุนี้ด้วยเหมือนกันกับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของค่าเงินนะคะในช่วงไตรมาสที่สี่อาจจะต้องตามดูกันนิดนึงเพราะว่าตามตารางเวลาเนี่ย
อืม
ไอ เอ็ม เอฟ กำหนดไว้แล้วนะคะว่าหยวนจะเข้าไปอยู่ในบาสเกตแล้วนะคะ currency แล้วเนี่ยเดือนพฤศจิกายน ซึ่งก็คือเดือนเดียวกับที่มีการเลือกตั้งด้วย
อืม
นะคะของสหรัฐอเมริกาเพราะนั้นเองเนี่ย
ค่ะ
ปลายปีนี้มีเหตุการณ์สำคัญในต่างประเทศที่ที่ต้องติดตามนะคะเพราะนั้นตลาดเองเนี่ยอาจจะมีโมเมนตัมได้นะคะแล้วก็อาจจะต้องตามดูกันในเรื่องว่าแบงก์เองเนี่ยเบนยังคิดว่าถ้าผ่านจุดที่
ต้องติดตาม ครับ
เอ็น พี แอล peak ไปแล้วนะคะก็คือในช่วงประมาณสักกลางปีไม่เพิ่มมากไปกว่านี้เนี่ยเบนคิดว่าตัวที่จะเป็นตัวผลักให้เซ็ตทะลุ ตัวเป้าหมายที่พี่เทิดให้ไว้คือ
พันสี่ร้อย
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เนี่ย
ค่ะ
ก็คงจะมีตัวแปรเดียวก็คือแบงก์
ครับ
นะคะนั่นเองเนี่ยก็คงจะต้องดูเรื่องของแผนเรื่องของกลยุทธ์นะคะในช่วงที่เหลือของปีนี้ด้วยเหมือนกันว่าเราอยากจะโฟกัสไปที่หุ้นใหญ่หรือว่ายังจะหาหุ้น
อืม
super stock ในช่วงที่เหลือของปีค่ะ
ได้ครับงั้นก็ทีนี้เห็นภาพชัดเจนจากทั้งสองท่านเลยนะครับสำหรับภาพตลาดที่ผ่านมาและเวลาที่เหลือของปีนี้นะครับทีนี้ขอแตะคร่าวๆราย
อืม
sector บ้างครับพี่เทิดพี่เทิดมอง sector ไหนโดดเด่นบ้างในช่วงที่จากนี้ไปจนถึงสิ้นปีครับ
จริงๆผมมองเป็นลักษณะของ selective มากกว่านะครับถ้าจะมองเป็น
ครับ
sector เนี่ยก็จะบอกได้ว่ากระแสที่น่าจะดูดีที่สุดเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเป็นรับเหมาอยู่นั่นเอง
ครับ
อืม
นะครับแล้วเราก็เริ่มเห็นความคืบหน้าของโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยออกมาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยผมมองว่าเนื่องจากว่าครึ่งปีแรกเนี่ย
ค่ะ
คาดกันอย่างเดียวแต่ไม่เห็นมันก็เลยเห็นราคาที่ค่อนข้างจะฝืดเคืองมานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็ลักษณะตรงนี้ผมก็มองว่าหลายตัวยัง
ค่ะ
under value
ครับ
นะครับก็คิดว่ากลุ่มรับเหมาเนี่ยถ้ามองเป็น sector นะครับก็น่าสนใจนะครับแต่ว่าหลักๆเวลาเรา recommend ลูกค้าช่วงนี้เนี่ยเราบอกว่า selective ดีกว่า
อืม
นะครับหาหุ้นกลางหุ้นเล็กนะครับเหตุผลเพราะว่าถ้าไปดูลักษณะของ flow ที่เข้ามาเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันคงจะไม่ได้เป็นเงินก้อนใหญ่แล้วก็อยู่ยาวนานอะไรนะครับซึ่งถ้าหากว่าสภาพการเป็นแบบนี้เนี่ยการขับเคลื่อนหุ้นขนาดใหญ่นะครับซึ่งโดยปกติแล้วมันต้องใช้เม็ดเงินมโหฬารเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามาเลือกหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยแล้วก็
ค่ะ
selective ไปในรายตัวที่เราคิดว่ามันเด่นขึ้นมาเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสที่จะชนะตลาดได้ดีกว่า
อืมชัดเจนนะ
อืม
คล่องตัวกว่า
ครับก็คือเหมือนกับว่า sector ก็คงต้องดูกันแต่ว่าศักยภาพของบริษัทจดทะเบียนขนาดเล็กมัน
ครับ
control ง่ายกว่าถ้า you deliver earning ได้ทำกำไรได้เนี่ยเดี๋ยว
ครับ
valuation หรือหุ้นน่ะมันก็ปรับขึ้นได้ง่ายกว่าใน view ของเบนถ้ามองภาพรวมตะกี้เบนบอกว่าแบงค์น่าจะ
ใช่ครับ
น่าจะเป็นตัวช่วยได้ถ้าจะขึ้นต้องขึ้นเพราะแบงก์แล้วมี sector อื่นน่าสนใจไหมครับหรือสื่อสารเนี่ย สี่จี เรารอประมูลอีกครั้งหนึ่งหรืออะไรนี้เบนมองภาพ
คือในคือเบนกำลังจะบอกเหมือนกันว่ากลุ่ม
รวมยังไง
ไอ ซี ที เองเนี่ยมันยังมันยังไม่ถึงเวลาในความเห็นเบนคือ
ครับ
ค่ะ
ปีนี้ยังไม่ใช่ปีของเขาเลย
ครับ
อืม
นะคะเพราะว่าผลประกอบการไตรมาสที่หนึ่งที่ออกมาแล้วสองตัวใหญ่นะคะก็คือเอ่อ
ครับ
Advance กับทางด้าน ดี แท็ก เองเนี่ยงบก็ออกมาต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาด
ครับ อืม
นะคะจุดสำคัญเลยเนี่ยก็คือว่า Market Share ไหล
ครับ
นะคะไหลไปไหนมันมีอยู่สามเจ้านึงก็ไหลเข้าไปหา True
ครับ
นะคะแต่ว่า True เองก็ยังมีปัญหาในเรื่องของ Operation อยู่นะคะเพราะนั้นเองเนี่ยตัวโอกาสนะคะเท่าที่เบนดูเนี่ยโอกาสที่นักวิเคราะห์จะต้องปรับประมาณการลงอีกจากกลุ่มนี้สามตัวใหญ่เลยนะคะคือสามตัวใหญ่เนี่ยจะต้องปรับประมาณการลงอีกเบนคิดว่ามี
ต้องใช้เงินเยอะใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
อืม
เพราะนั้นเองเนี่ยราคาตรงนี้ยังไม่ bottom
อืม
นะคะเพราะนั้น ไอ ซี ที เองเนี่ยเป็น sector ใหญ่ใหญ่เป็น sector หลักนะคะ dividend yield ดีแต่เบนคิดว่าราคาหุ้นเนี่ยยังยังมีการคาดหวังในเชิงบวกมากเกินไปนะคะเพราะนั้นเองเนี่ย
ครับ
yield ที่เราเห็นจากประมาณการของนักวิเคราะห์ที่อยู่ในตลาดอย่าง Advance เองเนี่ยเกือบ หกเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เบนยังคิดว่ายังไม่น่าใช่ในเลเวลนี้นะคะเพราะนั้นเองเนี่ยถ้าเป็นภาพใหญ่เบนก็ยังเห็นด้วยว่าตัวกลุ่มรับเหมาก่อสร้างนะคะยังเป็นกลุ่มที่น่าสนใจแล้วก็สืบเนื่องกันไปก็คือกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะคะหุ้นหลายๆตัวเองก็
ครับ
earning ก็ค่อนข้างดีด้วยนะคะก็คงจะต่อเนื่องกันไปนะคะ
ครับ ครับก็เหมือนที่บอก สี่ จี เราจัดรายการกันมาหลายทีแล้วถ้าหมดเรื่องประมูล สี่จี ไปแล้วเนี่ยคราวนี้ต้องมายืนบนผลประกอบการแล้วซึ่งยังไงปีนี้ drop แน่นอนนะครับก็คงจะไม่ต้องใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งนะครับช่วงท้ายครับพี่เทิดครับอยากถามอยากให้พี่เทิดลองมี
ใช่ค่ะ
top pick หุ้นให้บางตัวครับว่าตัวไหนที่ถ้า stock selection ออกมาแล้วเนี่ยยังพอมี upside หรือ valuation ยังพอมี gap ให้ไม่เสียเปรียบในการเข้าซื้อบ้างนะครับพี่เทิดพอมีในใจไหมครับ
ครับ ก็มีนะครับ ถ้าเราลองสแกนหุ้นโดยใช้เกณฑ์ที่ดูแล้วเข้มงวดหน่อยนะครับ ผมบอกว่า
ค่ะ
อยากได้หุ้นที่หนึ่งเนี่ย ผมอยากได้หุ้นกลางหุ้นเล็กใช่ไหมครับ ผมไม่เอาหุ้นที่
ค่ะ
Market Cap เกิน หมื่นห้าพัน
ครับ
ผมอยากหุ้น พี อี ที่ไม่เกิน สิบ เท่า
ครับ
โอ้
Dividend Yield ต้องเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
แล้วต้องมี Upside เชิงพื้นฐานเนี่ยเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ ถ้าใส่เกณฑ์แบบนี้เข้าไปแล้วเป็นหุ้นที่นักวิเคราะห์ให้คำแนะนำซื้อเนี่ย ผมยกตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น เจ มาร์ท
อืม
อืม
เราเห็น story เดียวกันนะครับของ
ค่ะ
คอม เซเว่น เนี่ยวิ่งล่วงหน้าไปไกลมากแล้วนะครับจริงอยู่ คอม เซเว่น เนี่ย story มัน fresh กว่าแล้วก็มีเยอะกว่า
ค่ะ
นะครับแต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมหุ้นอย่างเจมาร์ท
มันถูกครับ
เนี่ย มันต้อง laggard กันนานมากขนาดนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นไอเดียตัวหนึ่งนะครับอย่างเช่น เจ มาร์ท
ค่ะ
ตัวถัดมาเนี่ย เอ็ม ซี เอส
อืม
นะครับเพราะว่าอะไร
อืม
เอ็ม ซี เอส เนี่ยทำงานโครงสร้างเหล็กแล้วก็ส่งญี่ปุ่น
รายได้แน่นอนสีเขียว
นะครับ รายได้ตอนนี้เนี่ยมันเกิน สอง เท่าของ capacity ไปแล้ว
อ๋อ
นะครับเพราะฉะนั้น สอง ปีข้างหน้ามันสีเขียวแน่ๆ
ค่ะ
แล้วรายได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินเยน
ครับ
อืม
ซึ่งเยนมันแข็ง
ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไอเดียตรงนี้เนี่ยมันก็น่าจะมาแล้วญี่ปุ่นจะมีตัวโอลิมปิกปี สองพันยี่สิบ อีก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นปริมาณงานในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเราก็ยังเห็นรออยู่
ครับ
ค่อนข้างจะเยอะนะครับอีกตัวหนึ่งคือตัว property นะครับก็อาจต้องมีติดไว้นิดหนึ่งเพราะว่า P มันต่ำมากแล้ว dividend yield เนี่ยสูงนะครับถ้าจะเลือก growth stock ที่อยู่ใน industry นะครับถ้าตัวใหญ่ๆเนี่ยไม่ growth ละ
ค่ะ
นะครับถ้าเป็น growth stock เนี่ยผมมองอย่างอนันดาหรือว่า เอส ซี
ครับ
แต่ถ้า growth stock แล้วมี
อ๋อ
dividend ด้วยก็ต้อง เอส ซี
อืม
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะฮะ
อืมครับเบนมีในใจไหมครับเผื่อนักลงทุนฟังครับ
ค่ะ ก็ของเบนเองก็มีในใจอยู่เหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวแรกที่เบนคิดว่าเบนเน้นในเรื่องของ earning นะคะว่า earning จากนี้ไปเลยเนี่ยเราจบ quarter หนึ่งละ สอง สาม สี่ มันจะยังเห็นการโตลักษณะของ Q on Q ขึ้นไปเบนยังเน้นหุ้นขนาดกลางที่เป็น growth stock นะคะในในภาพตรงนั้นเองเนี่ยซึ่งก็มีอย่างตัวแรกเลยก็จะเป็น
ค่ะ
ที ไพโพลีน
ครับ
นะคะเพราะว่า earning ใน quarter หนึ่งเนี่ยเบนยังคิดว่าตัว drive หลักเราเห็นจากตัวปูนใหญ่และปูนกลางมาแล้ว คือยอดขายปูนซีเมนต์ที่ดีขึ้น เพราะฉะนั้นตัว ทีไพโพลีนเองเนี่ยก็น่าจะได้ประโยชน์นะคะแล้วก็โรงไฟฟ้าอีกนะคะแล้วก็ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ก็ต้องบอกว่าทีไพโพลีนก็ยื่น filing ตัวบริษัทลูกเข้าจดทะเบียนในตลาดแล้วเหมือนกัน
ครับ
นะคะหรือว่าจะเป็นอย่างในเทปคราวที่แล้วเลยก็จะเป็นอย่าง Big
ครับ
Big Camera นะคะที่ว่ายังอยู่ในกระแสของของความต้องการของการลงทุนอยู่
ครับ ครับก็ชัดเจนก็มีมี
ค่ะ
guideline บ้างบางตัวนะครับในวิวพี่เอก็สรุปว่าภาพตลาดเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยไหมนะครับ fund flow จะ slow down ไปหรือเปล่า แต่ว่าถ้าใครมองหุ้นเป็นตัว stock selection เนี่ยบริษัทเล็กทำกำไรได้ราคาหุ้นขึ้นได้ง่ายกว่า และหลาย ๆ ตัว super stock ครึ่งปีแรกเนี่ยมีเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเถ้าแก่น้อยเป็น Big Camera เป็น คอม เซเว่น หรือว่าเป็นตัว จี แอล ใน Finance ที่เราเคยคุยกันเนี่ย
ค่ะ
โอกาสแบบนี้ไม่ว่าตลาดเซ็ตจะไปไหนนะครับพี่มั่นใจว่าไม่ว่าจะขึ้นหรือลงเป็นร้อยจุดเนี่ยหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดเล็กกลาง perform และ deliver earning ได้กำไรทำให้ราคาขึ้นเนี่ยมีอยู่ครับลองหากันดูในตลาดหุ้นไทยมีแน่นอนครับ
จริงๆ หน้าที่เรามีแค่นิดเดียวเองนะคะแค่หาจากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องไปเริ่มต้นใหม่เลย
ครับ ครับ
แล้วข้อมูลต่างๆ มันเข้าถึงง่ายมากด้วย
ครับ
วันนี้ขอบคุณทั้งสามท่านมากๆเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกับเราวันนี้ ขอบคุณค่ะ
ครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะได้ไอเดียกลับไปสำหรับการจัดพอร์ตต้อนรับในไตรมาสที่สองที่เหลือนี้ พร้อมๆไปกับจนถึงสิ้นปีเลยนะคะ แต่ใครดูไม่ทันอย่าลืมติดตามพวกเราได้ทาง YouTube ด้วยนะคะ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้ว พวกเราสี่คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ